สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ก็มาพบกับครูเบลดนตรีบ้าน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  <laughs> อีกแล้วนะครับ ใครที่มาดู อี พี นี้เป็น อี พี แรกนะครับก็แนะนำให้ไปดู อี พี ที่หนึ่งแล้วก็ อี พี ที่สองด้วยนะครับซึ่ง อี พี ที่หนึ่งนะครับก็พูดถึงพื้นฐานการเป่าขลุ่ยนะครับ อี พี ที่สองนะครับผมได้พูดถึงเพลงหนูมาลีหรือว่าโน้ตเพลงหนูมาลีไปแล้วนะครับใครที่ยังท่องโน้ตเพลงหนูมาลีไม่ได้นะครับก็ลองไปฝึกท่องที่ อี พี ที่สองนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนในการเป่าขลุ่ยในเพลง หนูมาลีนะครับซึ่งนะครับการเป่าขลุ่ยในเพลงหนูมาลีของฉบับของผมนั้นก็เป็นการเป่าแบบง่ายๆนะครับเดี๋ยววันนี้ทุกคนลองมาฝึกพร้อมกันได้เลยครับผม โน้ตเพลงหนูมาลีนะครับใช้โน้ตเพียงแค่สี่ตัวแค่นั้นนะครับซึ่งวันนี้เราก็จะใช้เพียงแค่มือเดียวนะครับมือเดียวแบบนี้นะครับ และตัวโน้ตเพลงของหนูมาลีนะครับมีทั้งหมดสี่ตัวนะครับ ตัวแรกนะครับก็เป็นตัวเรครับผมวิธีเป่าตัวเรก็คือปล่อยหมดเลยครับก็จะได้เสียงตัวเรครับ แบบนี้นะครับ โน้ตต่อไปนะครับก็คือโน้ตตัวทีนะครับวิธีกดโน้ตตัวทีนั่นก็คือเอามือซ้ายขึ้นมาครับ นิ้วชี้กดไปที่ รูที่หนึ่งครับครับก็จะได้เสียงตัวทีครับ เสียงตัวทีก็จะเป็นแบบนี้ครับ ต่อไปโน้ตตัวลานะครับโน้ตตัวลาวิธีกดก็คือกดรูที่สองครับก็จะได้เสียงตัวลาครับ เสียงตัวลาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ใช้นิ้วนางกดไปรูที่สามครับก็จะได้เสียงตัวซอนครับ อ่าโน้ตนะครับทั้งสี่ตัวนะครับก็คือตัวเรนะครับตัวทีตัวลาแล้วก็ตัวซอนครับ แบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาฝึกโน้ตเพลงหนูมาลีในบรรทัดแรกกันนะครับซึ่งก็จะมีโน้ตตัวทีตัวลาแล้วก็ตัวซอนนะครับ ผมจะสาธิตให้ดูหนึ่งรอบนะครับก็จะเป็นแบบนี้ครับ หยุด ทีลาซอลาทีทีทีวิธีการเป่าก็จะเป็นแบบนี้ครับ ต่อไปบรรทัดที่สองครับก็จะเป็นแบบนี้ครับ หยุด ลาลาลา ทีเรเร อ่าวิธีการเป่าก็จะเป็นแบบนี้ครับ หยุด ต่อไปบรรทัดที่สามครับ บรรทัดที่สามก็จะเหมือนกับบรรทัดที่หนึ่งครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ หยุด ที ลา ซอ ลา ที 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 วิธีการเป่า เป็นแบบนี้ครับ ต่อไปบรรทัดที่สี่ครับ บรรทัดที่สี่ก็จะมีโน้ตดังนี้ครับ หยุด ลา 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 ที ลา ซอ ก็จะเป่าเป็นแบบนี้ครับ หยุด เมื่อเราฝึกครบทั้งสี่บรรทัดแล้วนะครับ เราก็นำบรรทัดที่หนึ่ง บรรทัดที่สอง บรรทัดที่สาม และบรรทัดที่สี่ มารวมกันครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ เมื่อเราเป่าครบทั้งสี่บรรทัดแล้วนะครับ ก็ฝึกเป่าบ่อยๆนะครับ วนซ้ำไปซ้ำมานะครับ ก็จะทำให้เราจำโน้ตได้นะครับ แล้วก็เป่าคล่องมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเป่าให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับ สามารถเป่าไปพร้อมกันได้เลยนะครับ เป็นไงล่ะครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ ก็ทุกคนลองเอาไปฝึกดูนะครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับ ผมก็จะมา เพิ่มความยากขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ก็อยากให้ทุกคนนะครับช่วยกดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ แล้วก็จะนำเทคนิคดีๆ หรือว่าเพลงดีๆนะครับ มาให้กับทุกคนได้ลองฝึกกันนะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ หวังว่าทุกคนนะครับจะได้ลองฝึกเป่าโน้ตเพลงหนูมาลีแบบง่ายๆกันนะครับใน อี พี หน้าหรือ อี พี ต่อไปนะครับ ใครที่อยากจะให้ผมลองเป่าเพลงอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่กดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ผมก็จะพยายามหาเทคนิคและก็การเล่นดนตรีนะครับ มาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย นั่นก็คือ <laughs> ที่หนึ่งนะครับก็พูดถึงเรื่อง ขลุ่ยเพียงอ <laughs> นะครับก็คุยถึงเรื่อง เทคนิคการเป่าขลุ่ยแบบง่ายๆพื้นฐานการเป่าขลุ่ยนะครับ <laughs> ลืม ฟุบ ขลุ่ยเพียงอ